ซื้อเกี่ยวหน่อย โอ้ย ลืมให้เขาหักปลายมันให้เนาะ แปดดวงพี่น้อง เขาไปซื้อเกี่ยวมื้ออื่น มื้อวันจันทร์ เขาเกี่ยวข้าวมื้ออื่น เขาเข้าบ้าน ข้อยคิดว่าเขาสิอยากนอน ว่าสิบ่ทันได้ลงดอก ให้ลงนะ มื้อวันจันทร์ ซื้อเกี่ยวแปดดวง แต่เป็นหมู่นั้นก็สิหายืมนำบ้านให้เขา ยืมเพิ่น เขียนชื่อไว้เอา คิดฮอดยายสวยก็เห็นเกี่ยวก็ได้ มันคมซ้ำบ่เว้ย คมอยู่เด้พี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดนามา แต่น้อยๆ กับแม่ก็บ่มีเกี่ยวพอแปดดวงจักเทื่อ <laughs> สูงสุดก็สามดวง เพราะว่ามีผู้เฮ็ดสามคนเท่านั้น เกี่ยวข้าว อันนี้สิเอิ้นลูกๆ เต้าๆ เกี่ยวนำ ก็เลยได้ซื้อเกี่ยว ซุมื้อเขาเอาแต่อันรถเกี่ยวพี่น้อง บัดนี้ของข่อยนี่มันน้ำหลาย มันลงบ่ได้ น้ำจุแอวพู้นน่ะ น้ำเพียงแอวเลย บอกเขาไปสูบ เขาก็บ่มีไปสูบออกให้ จำเป็นก็เลยสิได้เกี่ยว รถเกี่ยวมันก็ลงบ่ได้ มันว่าน้ำมันเลิก เลยเอิ้นสิวานบริวาร ผู้เฒ่าผู้โถมานำรถนำลานี่แหละ ไปนำหมอลำนี่แหละ เกี่ยวซอยกัน กินข้าวแกงไก่ ตำบักหุ่ง สมัยแต่กี้เนาะ ลงแขกเกี่ยวข้าว โอ้ย ตำบักหุ่งลงไปกินไฮ่นา แซ่บหลาย หาปลาซิวขอน ซุมื้อปลาซิวขอนก็บ่มีเด้พี่น้อง ปลาซิวมันไปอยู่ไส ปลาซิวขอนบ่มีเลย โอ้ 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 บ่มีปลาซิว แต่กี้ว่าซั่น ก้อยปลาซิว ก้อยปลาซิว ก้อยปลาขาวมน สู่กันกิน ผู้ชายกินเหล้าแน่กะ เอาปลาซิวดิบๆ มากินกับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ซะ ตำใส่บักกอก โอ้ย แซ่บหลายสมัยแต่กี้ ใส่บักกอก ใส่ปูดอง โอ้ มาก็อยากกินข้าวแล้ว จักโมงแล้ววะ จะไปหากินข้าว กินกับหยังน้อบัดนี้เนาะ หมูก็กินแต่สองคาบเห็นไหม มื้อเช้าก็ลาบปลาตอง ลาบปลาตองนี่กินได้สามคาบ สี่คาบเลย กินแต่มื้อวานนี่ มื้อเช้านี่ยังได้กินอีกอยู่ เบิดนี่ลิ้นเลย กินมื้อเช้านี่ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บแซ่บ แต่ว่าหมูก็มากินหว่างเว็นนั่น หว่างเที่ยงอะ ต้มขาจักหมูก็ไหม้หม้อ ปากหม้อดำปื้อปื้อ พูดถึงว่า กระดูกมันเป็นถ่าน แต่ว่าข่อยบ่ขิวปานใดเดะ แต่ว่าคนอื่นเขาเจ้าว่า โอ้ ขิว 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 ข่อยกินได้อยู่ ข่อยซื้ออันนั่นมาดิ ซื้อหมากมะระมาดิมื้อนี้ กับหัวไชเท้ามา กับผักคะน้ามาต้มจับฉ่ายกินได้เด้อ กินต้มจับฉ่าย มื้ออื่นพู้นละวะ มื้อนี้บ่เฮ็ดดอก มื้อนี้ก็สิกินงองๆ แงงๆ มื้อไหร่ยังดู บางเว็นคั่วปลาไว้อย่างดี ว่าสิแกง ลูกชายมาตั้งแต่งานก็เลย เห็นเขาซื้อตำบักหุ่งซื้อหยังมากินนำเขาจ่อย บ่แกงฮอดปลาใส่ตู้เย็นไว้เซย บักบวบ